พี่อังคะมันมีคนคิดบวกแล้วชีวิตพังด้วยเหรอคะ
นั่นดิ ก็คงจะมีอ่ะ พอพูดถึงประเด็นเนี้ยนึกออกอย่างนึงเลยอ่ะ อันนี้แบ่งเองนะ แบบคิดไวๆเลยอ่ะ การคิดบวกอ่ะ เราสามารถแบ่งได้เป็นอีกแบบสองขา คือขาที่มองโลกตามความเป็นจริง กับขาที่ไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริง พี่อังว่าที่น้องบีมถามเมื่อกี้ว่าคิดบวกจนชีวิตพัง
อ่า
น่าจะเป็นขาเนี้ยแหละ ขาที่คิดบวกแต่ไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ก็คือพยายามมองทุกอย่างบวกไปหมดทั้งๆที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ เหมือนเราอยู่ในโลกวันเดอร์แลนด์ทุ่งลาเวนเดอร์ แล้วยิ่งเราอยู่ในโลกที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ของเราอะอยู่ไปนานๆเราก็จะเชื่อว่าอันนั้นเป็นความจริง พี่อังว่าถ้าในขาเนี้ยทำให้ชีวิตพังได้ แต่ถ้าเราคิดบวกโดยที่เรายังอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง มันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าเรามองต่างมุม สมมุติว่าเรื่องเดียวกันอะแทนที่เราจะมองเฉพาะด้านลบของมัน เราก็เลือกที่จะมองด้านบวก แต่มันยังอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง อันนี้พี่อังว่า ไม่มีปัญหาเรื่องแบบชีวิตพังแน่นอน หลักสำคัญนะทุกคนคือเวลาเราใช้ชีวิตอะเราต้องมีสติในการใช้ชีวิต รู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ เป้าหมายในชีวิตคืออะไร และทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันจะมีหลายด้านเสมอ พยายามมองให้ครบทุกด้านจริงๆ ถ้าบอกว่าครบมันเป็นไปได้ยากเนาะ เอาเป็นว่ามองให้มากกว่าด้านตัวเองอย่างเดียว ลองคิดในมุมคนอื่นบ้างว่าในเหตุการณ์เดียวกันน่ะ เขาจะมีความคิดยังไง ความรู้สึกยังไง ดังนั้นสรุปนะว่าสำหรับอังอ่ะ การมองโลกในแง่บวกอ่ะ ถ้าเรายังอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอ่ะ ไม่ทำให้ชีวิตพังแน่นอนค่ะ